โรงเรียนบ้านขี้เหล็กสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ของนายสุวัฒน์แก้วหนองฮี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขี้เหล็ก 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1. การวางแผนและพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา คู่มือการบริหารงานวิชาการ ประกาศมาตรฐานการศึกษา ประกาศกำหนดค่าเป้าหมายตามมาตรฐาน และประกาศมาตรฐานการเรียนรู้ โดยครูมีแผนจัดการเรียนการสอน และสามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพ 2. จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษา เอกสารประกอบหลักสูตร กลุ่มสาระการเรียนรู้ที่ทันสมัย และเท่าทันกับสถานการณ์ มีแบบประเมินหลักสูตร และแบบสอบถามความพึงพอใจ และมีการนิเทศติดตามอย่างสม่ำเสมอ 3. การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ครูมีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดทำสื่อที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน และสอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้ และมีการวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรของสถานศึกษา 4. การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้ส่งเสริมให้ครูจัดทำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ 5. การนิเทศกำกับ ติดตาม ประมวลผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีการประชุม วางแผนการนิเทศ ติดตามและจัดทำเครื่องมือการนิเทศติดตาม ส่งผลให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียน ตามกระบวนการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 6. การศึกษาวิเคราะห์วิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ครูมีวิจัยในชั้นเรียน และนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน มีการประชุม PLC เพื่อวิเคราะห์ปัญหาและพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 1. การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎ ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และมีคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่าย มีคำสั่งมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบงาน 2. การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศ แผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อพัฒนาส่งเสริมผู้เรียนเต็มศักยภาพ โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน และเครือข่ายผู้ปกครองขึ้น เช่น คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการภาคีเครือข่าย กลุ่มไลน์ผู้ปกครอง เป็นต้น 3. การจัดระบบดูแลความช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนได้จัดทำโครงการส่งเสริมพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดทำคำสั่งและแบบบันทึกการวิเคราะห์นักเรียนรายบุคคล แบบบันทึกเยี่ยมบ้านนักเรียน ระบบคัดกรองนักเรีย ยากจนของสพฐและกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ โรงเรียนมีการช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบและทั่วถึง 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 1. การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร โรงเรียนกำหนดการดำเนินงาน นโยบายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามวิสัยทัศน์ในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ดำเนินงานตามแผนงานโครงการอย่างเป็นระบบ 2. การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านขี้เหล็กมีการบริหารการจัดการศึกษา โดยใช้นวัตกรรมการบริหารรูปแบบ 4QPPK PDCA เพื่อการพัฒนาการจัดการเรียนรู้สู่ความสำเร็จ 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 1. การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคีเครือข่าย เครือข่ายผู้ปกครอง มีการประชุมวางแผน และรายงานการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ 2. การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนจัดให้มีเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน โดยมีการประสานความร่วมมือกับชุมชน การให้บริการจ่ายข้าวภายในโรงเรียน การปรับปรุงรั้วโรงเรียนและการปรับปรุงลานกีฬา 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 1. การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายสุวัฒน์แก้วหนองฮีมีการพัฒนาตนเองโดยการประชุม อบรมทางด้านวิชาการต่างๆอยู่สม่ำเสมอ และสามารถนำความรู้ทักษะมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ สามารถให้คำแนะนำแก่ผู้บริหาร ครูและผู้ปกครองได้ 2. การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา นายสุวัฒน์แก้วหนองฮีมีนวัตกรรมในการบริหารสถานศึกษา ในรูปแบบ 4QPPK PDCA เพื่อการพัฒนาการจัดการเรียนรู้สู่ความสำเร็จ เรียนท้าทายเรื่องกลยุทธ์การบริหารจัดการโดยใช้รูปแบบ 4QPPK PDCA ในการส่งเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านขี้เหล็ก กระบวนการพัฒนา 1. ศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนบ้านขี้เหล็ก 2. สร้างกลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนบ้านขี้เหล็กที่เหมาะสม 3. นำรูปแบบการบริหารจัดการ โดยใช้กระบวนการรูปแบบ 4QPPK PDCA ที่ปรับปรุงและพัฒนาไปใช้จริงทางระบบ โดยการสร้างคุณภาพ 4Q การมีส่วนร่วม จุดมุ่งหมายในสิ่งที่ต้องการจากการบริหารจัดการ ความรู้ที่เกิดจากผลการพัฒนา เชิงปริมาณ 1. ครูผู้สอน100%มีความรู้ความสามารถออกแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้และเป็นผู้นำชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ได้ องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา นายสุวัฒน์ แก้วหนองฮี ได้รับการแต่งตั้งเป็นเลขานุการเครือข่ายโรงเรียนท่าตูม2และได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการคัดเลือกประเมินห้องเรียนคุณภาพ ปีการศึกษา 2565 ระดับเครือข่าย งานอื่นที่ได้ดำเนินการพัฒนาสถานศึกษา จัดประชุมครู บุคลากร ผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษา รายงานผลการดำเนินงานโครงการ องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายสุวัฒน์ แก้วหนองฮี ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีจิตสำนึกที่ดี ซื่อสัตย์สุจริต เสียสละ และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เป็นผู้นำในการบริหารจัดการสถานศึกษา ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ และยึดถือผลประโยชน์ของราชการเหนือกว่าประโยชน์ส่วนตน